เวลาเราถ่ายรูปมาเนี่ยหรือว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอมาเนี่ยนะครับคือมันรู้ได้เลยว่ามันเป็นคนละ gen กันเพราะ iPhone 13 เนี่ยมันดีกว่า iPhone 11 มากๆถ้าเกิดว่าคุณใช้งานกล้องของ iPhone 11 อยู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันแบบมันไม่พอมันไม่คมชัด HDR มันไม่ดีสีมันตุ่นๆคุณอยากได้ความสดใสแบบ Android อะไรเงี้ยขยับมา 13 เลยครับผมพูดได้คำเดียวเลยว่าแค่กล้องก็คุ้มแล้วผมอยากจะบอกว่าผมเอา iPhone 13 ไปถ่ายโฆษณามาชิ้นหนึ่งนะครับคุ้มแล้วตอนแรกประชุมกับทีมงานว่าแบบจะใช้กล้องใหญ่กันทำไปทำมาเนี่ยเอา iPhone 13 ดีกว่าเพราะ iPhone 13 มันมีฟีเจอร์แบบวิดีโอแบบ HDR เหมือนกับ iPhone 12 Pro อ่ะ RV PUBG Call of Duty Genshin Impact หรือว่าเกมอย่าง Call of Duty อะไรเงี้ยครับมันเล่นลื่นด้วยกันทั้งคู่จบสั้นๆเพราะทั้ง2ตัวแรงและจอเป็นแค่ 60 Hz คุณสามารถเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปได้ทั้งคู่แล้วก็เวลาเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปเนี่ย iPhone สีมันจะสวยมากนะครับเสียงมันจะชัดมาก ครับสวัสดีทุกท่านทุกบ้านนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิว iPhone 13 และ iPhone 11 นะครับเอามา vs กันนะครับให้ดูแบบว่าเฮ้ยสรุปว่าในราคาที่ต่างกัน 10,000 บาทนะครับเราควรจะซื้ออะไรดีหรือว่าใครที่มี iPhone 13 อยู่แล้วควรจะอัปเกรดมาเป็น iPhone ไม่ใช่สิคนที่มี iPhone 13 อยู่แล้วจะซื้อทำไม <laughs> คนที่มี iPhone 11 อยู่แล้วนะครับจะอัปเกรดขึ้นมาเป็น iPhone 13 ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าราคาเนี่ยต่อให้เราซื้อตอนนี้นะราคามันต่างกันอยู่ประมาณ 10,000 ต่อให้เป็นความจุที่เท่ากันก็ตามแต่ก็อยู่ประมาณ 10,000 บาทดังนั้นเงิน 10,000 บาทที่คุณจ่ายเพิ่มไปเนี่ยคุณจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างแน่นอนครับรุ่นใหม่มันดีกว่ารุ่นเก่าอยู่แล้วนะครับดังเช่นผู้นำคนใหม่ก็ต้องดีกว่าผู้นำคนเก่าอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ผมพูดถึงองค์กรผมนะไม่ได้พูดถึงใครเลยนะครับได้ยินเสียงรถทหารแถวๆนี้หรือเปล่า <laughs> ก็ใครที่กำลังสนใจ2รุ่นนี้อยู่นะครับก็ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจละกันคุณจะซื้อคุณจะไม่ซื้ออันนี้แล้วแต่คุณนะครับ iPhone 11 ที่เรามาใช้ในการทดสอบเนี่ยผมเพิ่งซื้อในปีนี้นะครับซื้อช่วงประมาณกลางปีประมาณแบบเดือน6เดือน7ประมาณนี้ดังนั้นเครื่องยังใหม่อยู่แบตยังอึดอยู่นะครับแล้วก็ iPhone 13 ที่เราซื้อมานะครับก็เป็นเครื่องใหม่คลิปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาใช้งานคู่กันใช้งานทั้งเรื่องของกล้องใช้งานทั้งเรื่องของการเล่นเกมความร้อนแบตเตอรี่ Wi-Fi 5G 4G speed นั่นนี่เฮ้ยเป็นยังไงบ้างต่างกันมากน้อยแค่ไหนแล้วคุ้มไหมถ้าจะอัปเกรดหรือคุ้มไหมจะเอามาใช้รุ่นน้องแทนรุ่นพี่เขาอ่ะลองดูคลิปนี้ไว้ละกันนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง tump yung นะครับก็กราบวิงวอนอ้อนวอนนะครับให้กดติดตามหน่อยละกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าครบ 500,000 sub ก่อนสิ้นปีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแจกมือถือแล้วก็แจกแท็บเล็ตกันในแฟนเพจ tump yung เนาะใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากรบกวนกดติดตามหน่อยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆพูดนะ <laughs> ดีๆด้วยนะไม่มีใครบอกว่าดีผมบอกเองนะครับอ่ะสเปคคุณเปิด Google เอาแล้วกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสเปคด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วแต่ว่าผมจะเล่าความเหมือนแล้วก็ความต่างแล้วกันว่า iPhone 13 แล้วก็ iPhone 11 มีอะไรที่เหมือนแล้วก็ต่างกันบ้างเอาเริ่มจากหน้าจอก่อนแล้วกันหน้าจอเนี่ยขนาดเท่ากันนะคุณอาจจะแลดูอย่างเงี้ยเฮ้ย11 มันใหญ่กว่า 13 นี่เปล่าครับขนาดหน้าจอเท่ากันเลยคือ 6.1 นิ้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มันแตกต่างกันคือเรื่องของขอบจอครับ ถ้าเกิดว่าเราแงะขึ้นมาเนี่ยเราจะเจอเลยว่าขอบจอของ iPhone 11 เนี่ยมันหนากว่า ส่วน iPhone 13 เนี่ยมันบางแล้วก็แบบเรียวมากแทบจะไร้ขอบแล้วด้วยซ้ำติ่งของ iPhone 11 นะครับติ่งจะใหญ่แบบใหญ่กว่าเบิ่มๆเลยนะครับ ส่วน iPhone 13 เนี่ยจะเล็กลงแบบเล็กลงมากๆเนี่ยเวลาเราเทียบกันเนี่ยครับสังเกตได้เลยนะว่ามันเล็กลงกว่าเดิมแบบประมาณ 20-30% เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันแตกต่างกัน panel หน้าจอนะครับก็เป็นคนละ panel กันนะครับ iPhone 11 เนี่ยจะยังเป็น IPS ธรรมดาธรรมดาอยู่นะครับ contrast 2,500 ประมาณนี้นะครับ ส่วน iPhone 13 เป็นจอ OLED contrast 2 ล้านต่อ 1 ความสว่าง iPhone 11 น้อยกว่านะครับ iPhone 13 สว่างเยอะมากเท่ากับพวก Pro เลยด้วยซ้ำไป แล้วก็ refresh rate หน้าจออันนี้เหมือนกันนะครับ refresh rate หน้าจอทั้งคู่อยู่ที่ 60 Hz CPU ที่ให้มานะครับ iPhone 11 เนี่ยจะมาพร้อมกับ Apple A13 Bionic RAM 4 เนาะแล้วก็ iPhone 13 เนี่ยจะมาพร้อมกับ Apple A15 Bionic พร้อมกับ RAM 4 เช่นเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันคือ RAM แต่ว่าความต่างคือตัว storage หรือว่าตัว ROM เนี่ยนะครับ iPhone 11 เนี่ยจะมาพร้อมกับรุ่นเริ่มต้น 64 ส่วน iPhone 13 เนี่ยเริ่มต้นเขามาคือ 128 กิกเลย แต่ถามว่า iPhone 11 มี 128 ไหมมีครับ เพิ่มเงินอีกประมาณ 2-3,000 บาทนะครับ ราคาของ iPhone 11 เนาะถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น 128 ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ส่วน iPhone 13 รุ่น 128 ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับ ต่างกันอยู่ 10,000 บาท ในความจุที่เท่ากัน แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับพร้อมกับ fast charge iPhone 11 เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ประมาณ 3,140 มิลลิแอมมั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ 3,100 3,200 นะครับ ส่วน iPhone 13 เนี่ยจะมาพร้อมกับ 3,240 อยู่ประมาณนี้ เอาง่ายๆว่าแบตเตอรี่เนี่ยต่างกันอยู่แค่ประมาณ 100 มิลลิแอมกล้องหน้า 12 ล้านเท่ากันนะครับ ชิ้นเลนส์น่าจะชิ้นเลนส์ตัวเดียวกันเลยนะ แต่ว่าโหมดของ 13 เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กล้องหลังครับให้มา 2 ตัวเหมือนกันก็คือ 12 ล้านหลัก 12 ล้าน Ultra Wide นะครับ สิ่งที่มันแตกต่างเนี่ยเลนส์ Ultra Wide เนี่ยคือความละเอียดเท่ากัน ค่ารูรับแสงเท่ากัน แต่ว่าเลนส์ Ultra Wide เนี่ยของ iPhone 13 coating เลนส์ได้ดีกว่า และมีโหมดในการถ่ายวิดีโอทั้งภาพนิ่งวิดีโอกล้องหน้าอะไรเงี้ยดีกว่าเยอะนะครับ ส่วนเลนส์หลัก 12 ล้านเนี่ยอันนี้ต่างแน่นอน เพราะเลนส์หลัก 12 ล้านของ iPhone 13 ดีกว่าแบบคนละโลก ค่ารูรับแสงดีกว่า กันสั่นจากเดิมที่อยู่ใน iPhone 11 เนี่ยเป็น OIS หรือว่ากันสั่นในชิ้นเลนส์นะครับ ใน iPhone 13 เปลี่ยนมาเป็นเซนเซอร์ คือกันสั่นแบบเซนเซอร์เหมือนกับกล้อง full frame สมัยใหม่เลยนะครับ เหมือนกับ iPhone 12 Pro Max อะไรเงี้ยให้มาด้วยใน gen นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวสเปคแบบคร่าวๆเนาะ เอาเริ่มจากตัวการใช้งานโซเชียลมีเดียก่อนแล้วกันนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยสำหรับผมนะใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะอะไรขนาดนั้น เพราะว่าตัว iPhone 13 เองเนี่ยจอมันก็เท่าๆกันกับ iPhone 11 refresh rate หน้าจอมันก็เท่าๆกัน แต่ถามว่าใครฟินกว่ากัน ใครไถลื่นกว่ากัน ผมให้ iPhone 13 ลื่นกว่า เพราะจอมันเป็น OLED IPS ก็คือ IPS นะครับ มันจะมีชั้นจอที่หนากว่า OLED อยู่แล้ว แต่ถามว่า 60 Hz ใน iPhone เนี่ยมันคือ 60 Hz ที่ลื่นที่สุดแล้ว ดังนั้นผมไม่มีปัญหากับเรื่องนี้นะครับ ความ smooth ในการเข้าแอปออกแอป ความรวดเร็วอะไรเงี้ย ผมให้พอๆกัน ไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะซื้อ iPhone 13 เพื่อจะมาเล่นโซเชียลมีเดียให้มันลื่นกว่า iPhone 11 ที่คุณมีอยู่เนี่ย ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้ม ถ้าถามผมนะไม่ค่อยคุ้ม แต่สิ่งที่มันได้กลับมาหลังจากนั้นเนี่ยคือ 1 ละ คุณสามารถเล่นโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook Line IG อะไรพวกนี้ครับ ผ่าน 5G ได้แบบมีความสุขมากขึ้น speed ในการอัปโหลดดาวน์โหลด สมมุติว่าคุณทำงานเป็นครีเอเตอร์อัปโหลดดาวน์โหลดคลิปลง Facebook อัปโหลดดาวน์โหลดคลิปลง TikTok ผู้ติดตามหลักแสนหลักล้านอะไรเงี้ย iPhone 13 มันจะคล่องตัวกว่า ตรงที่ว่า speed ในการอัปโหลดดาวน์โหลดผ่าน 5G มันจะเร็วกว่า 4G เป็น 10 เท่าเลยดีกว่าพูดง่ายๆ ดังนั้นมันใช้งานได้ครอบคลุมมากกว่า เรื่องของตัว iOS 15 นี้เสริมให้นิดนึงแล้วกันเนาะพอดีผมลืมเล่าไปในคลิปรีวิว iPhone 13 นะครับคือใน iOS 15 เนี่ยทั้ง iPhone 11 แล้วก็ iPhone 13 เนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของตัวแอปพลิเคชันที่มันเด้งอยู่บ้างอย่างเช่น Facebook ที่มันยังค้างอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือว่าการแจ้งเตือนที่มันยังช้าอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือว่าแบบเวลาเราดู YouTube เวลาเราจะกดเข้าไปดูคลิปอะไรเงี้ยครับมันแบบมันยังค้างอยู่บ้าง เฉพาะใน iOS 15 เวอร์ชันปัจจุบัน 15.0.1 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้มันก็คงอัปเดตแก้เนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังหงุดหงิดอยู่นะครับแต่หลังจากนี้ก็คงจะอัปเดตให้ดีขึ้นมั้งแต่ว่าบอกไว้ก่อนเผื่อใครแบบซื้อมาแล้วแบบเอ้ย 13ทำไมมันกากจังเลยเปล่าครับมันเป็นที่ iOS 15 นะครับการดูหนังฟังเพลงอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับเวลาเราไปดูหนังเนี่ย iPhone 11 จอมันเป็นแค่ HD ดู Netflix ยังไงมันก็ไม่ฟินเท่ากับจอ Full HD ใน iPhone 13 อยู่แล้ว แล้วก็ค่าขอบเขตสีที่ iPhone 11 เนี่ยมันให้มาแค่หลักพันส่วน iPhone 13 เนี่ยมันให้มาเป็นหลักล้าน ติ่งใน iPhone 11 ที่มันเป็นติ่งแบบติ่งหนาๆใหญ่ๆอ่ะ iPhone 13 มันก็เล็กลงดังนั้นถ้าถามผมนะใครดูหนังฟินกว่ากันผมให้ iPhone 13 ฟังเพลงใครดีกว่ากันผมให้ iPhone 13 แต่ฟังเพลงดีกว่านิดเดียวนะครับและในกล่องไม่มีหูฟังมาให้ สุดท้ายก็ต้องต่อหูฟังที่เป็นบลูทูธอยู่ดีนะครับต้องไปซื้อเพิ่มมาอีก 4-5 พันเนาะอันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาเช่นเดียวกัน ถัดไปเรื่องของการถ่ายรูป part นี้เนี่ยเป็น part ที่ผมรู้สึกว่าแบบผมตื่นเต้นที่สุดแล้วเพราะว่ามีหลาย ๆ คน request มาตั้งแต่ผม unbox แกะกล่อง iPhone 13 ไปแล้วบอกพี่ผมพี่เทียบกับ iPhone 11 ให้ผมหน่อยดิผมอยากรู้มันต่างกันแค่ไหนวะต่างกันเยอะมากครับผมอยากจะบอกว่ามันเหมือนกับเป็นอีกหนึ่ง step อะเข้าใจความหมายว่าเวลาเราถ่ายรูปมาเนี่ยหรือว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอมาเนี่ยนะครับคือมันรู้ได้เลยว่ามันเป็นคนละ gen กันเพราะ iPhone 13 เนี่ยมันดีกว่า iPhone 11 มาก ๆ ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานกล้องของ iPhone 11 อยู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันแบบมันไม่พอมันไม่คมชัด HDR มันไม่ดีสีมันตุ่นๆ คุณอยากได้ความสดใสแบบ Android อะไรเงี้ยขยับมา 13 เลยครับ ผมพูดได้คำเดียวเลยว่าแค่กล้องก็คุ้มแล้ว ทั้ง 2 ตัวนี้มีจุดพิจารณาร่วมกันเลยคือเลนส์มันค่อนข้างน้อย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้งานเลนส์เยอะแค่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้เลนส์ซูมนะแล้วใช้แค่เลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide นะครับถ้าเลนส์หลักเนี่ยผมว่าความห่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 20%ได้เลย ความห่างในที่นี้ทั้งเรื่องของความคมชัดนะครับทั้งเรื่องของ HDR ทั้งเรื่องของการ coating เลนส์เอาแค่แบบเนื้อไฟล์เดี่ยวๆนะไม่นับพวกฟีเจอร์เสริมเจ๋งๆ ที่แบบมีให้เฉพาะใน iPhone 13 นะ iPhone 11 ก็แพ้ราบคาบแล้ว ทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลังนี่คือแบบเวลาเราไปถ่ายเซลฟี่อย่างเช่น ถ่ายธรรมดาก็ได้ เปิดกลางจอใหญ่ขึ้นมาก็ได้ หรือจะเปิดโหมดหน้าชัดหลังเบลอก็ได้ทำเป็น live studio นั่นนู่นนี่ก็ได้ iPhone 13 มันยืดหยุ่นกว่า แล้วดีกว่ามากๆ สีสันที่ออกมาเนี่ยในกล้องหน้านี่คือแบบโอ้โห เหมือน Android เลยอะหวานเจี๊ยบเอาไปแต่งต่อที่หลังก็ได้นะครับหรือกล้องหลังก็ตามนะครับกล้องหลังเนี่ย depth of field ที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับหรือว่าการทำหน้าชัดหลังเบลอจากชิ้นเลนส์เดี่ยวๆเลยนะ iPhone 13 ดีกว่า iPhone 11 มากๆ ถ้าให้คะแนนนี่ผมว่าแบบ 50-50 เลยอะคือห่างกันเป็นอีกหนึ่ง step อะคือดีกว่ามากๆ ภาพคมสวยชัด คือผมเอาไปใช้ในการถ่ายตอนที่ผมไปเที่ยวกาญจนบุรีอะครับแค่ไปถ่ายเที่ยวครั้งเดียวเนี่ยสำหรับผมคืออิ่มหัวใจแล้วอะแม่งแบบคุ้มมากเลยกับการเสียเงินเพิ่มมาตัวนี้คุณดูตัวอย่างภาพที่ขึ้นมาให้ละกันคือมันสวยกว่าอีกหนึ่ง step เลนส์ ultra wide ที่ยังเป็น fix focus อยู่อันเนี้ยถ้าใครแต่งรูปเป็นก็คงไม่ได้ซีเรียสมากแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ยกมาแล้วยิงแปะแปะแปะเลยเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเลนส์ ultra wide ของ iPhone 13 อ่ะดีกว่าอีกหนึ่ง step เช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับตัวกล้องหลักเนาะแต่ว่ามันมีความห่างกันอยู่ระหว่าง 11 กับ 13 ประมาณแบบ 25% เลย 1 ละภาพคมชัดขึ้น 2 ขอบภาพไม่เบลอละ 3 ขอบม่วงที่เกิดจากการ coating เลนส์ไม่ดีเนี่ยตัว iPhone 13 ไม่มีเลยครับคือโอ้โหประเสริฐมากนะครับแล้วก็มันถ่ายสนุกสำหรับผมนะมันถ่ายสนุกทั้งกลางวันทั้งกลางคืนมันให้ feeling ที่ดีอ่ะมันเหมือนกับคือเวลาเราใช้งานสมาร์ทโฟน Android ครับเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยกล้อง iPhone เนี่ยมันชัตเตอร์เร็วเนาะแต่ว่าพอเรามาใช้ iPhone เนี่ยเรารู้สึกว่าโหสีมันหม่นว่ะเราอยากได้สีของ Android ว่ะ iPhone 13อะครับเหมือนเอาข้อดีมารวมด้วยกันน่ะพังเสร็จเลยครับสีสดสีสวยปรับนู่นนั่นนี่ได้เยอะแล้วแบบเฮ้ยดีผมชอบนะครับ HDR ฉลาดถ่ายย้อนแสงเอยถ่ายอะไรเอยมัน process เร็วมากถ่ายหน้าชัดหลังเบลอมันเบลอเก่งมากเนียนมากแล้วเร็วมากเอาง่ายๆเนี่ยอย่างที่ผมเล่าคือพาลูกไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งพาแฟนไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งแล้วถ่ายรูปให้เขาดูจบแล้วครั้งเดียวคือคุ้มแล้วนะครับนี่สำหรับผมนะส่วนงานวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังครับถ้าเกิดว่าใช้งานปกติทั่วๆไปนะครับถ่ายวิดีโอเล่นกับลูกๆบ้างถ่ายคลิปรีวิวนั่นนู่นนี่บ้างทำเป็น content creator ถ่ายลงถ่าย vlog อะไรเงี้ยเราต้องการกันสั่นดีๆผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วๆไปนะแบบยูทูบเบอร์สักหมื่น sub แสน sub อะไรเงี้ย11 ก็พอครับไม่ได้แตกต่างอย่างมีนัยยะกับ 13 ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความสุดความสบายความสะดวกและความมั่นใจในการถ่ายแบบ 100% เนี่ยแบบช่องระดับแสน sub ล้าน sub ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ iPhone 13 คุ้มครับผมอยากจะบอกว่าผมเอา iPhone 13 ไปถ่ายโฆษณามาชิ้นหนึ่งนะครับคุ้มแล้วตอนแรกประชุมกับทีมงานว่าแบบจะใช้กล้องใหญ่กันทำไปทำมาเนี่ยเอา iPhone 13 ดีกว่าเพราะ iPhone 13 มันมีฟีเจอร์แบบวิดีโอแบบ HDR เหมือนกับ iPhone 12 Pro อ่ะแต่ตัวเนี้ยมันอยู่ใน iPhone 13 ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นคือมันใช้งานดีมากครับในวิดีโอแบบ HDR นะคือกล้องใหญ่อายผมใช้คำนี้แล้วกันและโหมดในเรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบเขาเรียกอะไรนะแบบ cinema ของเขาอะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าคงจะให้เฉพาะตัว Pro เปล่าครับ iPhone 13 ธรรมดาก็ได้ครับโหมดภาพยนตร์ของเขาเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้ทั้งเลนส์หลักและกล้องหน้าเนี่ยคุณดูดิจับมานิดเดียวเองอะสามารถที่จะถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วมาปรับแต่งค่ารูรับแสงทีหลังได้นะครับหรือว่าคุณอยากจะให้สีสันมันเปลี่ยนไปคุณอยากจะ color grading ในตัวเครื่องอะไรเงี้ยคุณก็สามารถทำได้เลยหรือคุณอยากจะตั้ง auto focus ให้มันเป็นแบบว่าเฮ้ยเราจิ้มเอาหรือให้สายตาหันไปเจอคนอื่นแล้วมันไปโฟกัสคนอื่นอะไรเงี้ยโอ้โหแบบโหมด cinema มันดีมากเจ๋งมากแต่ถามว่าสู้กล้องจริงๆได้ไหมผมบอกเลยว่ายังสู้ไม่ได้ถ้าให้เต็ม10เนี่ยถ้าเทียบกับกล้องใหญ่นะผมให้สัก7สัก8คือสนุกใช้งานทั่วไปได้กำลังดีแต่ใช้งานรับงานจริงจังอย่างตอนนี้ยังไม่ได้ถ่าย MV เล่นกับน้องๆเล่นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยได้ครับถ่ายคอนเทนต์ลง TikTok ลง IG หรือว่าลง Facebook ได้ประมาณนี้พอได้เลยแต่ว่าเอางานแบบจริงๆจังรับงานถ่ายพรีเวดดิ้งรับงานถ่าย MV ไม่ได้นะครับอันนี้สำหรับผมนะถัดไปเป็นเรื่องของการเล่นเกมคือการเล่นเกมเนี่ยต้องเล่าก่อนว่า iPhone 11 เนี่ยมันเป็นแค่จอ HD แล้วก็เป็นจอ IPS ดังนั้นมันจะเสียเปรียบตรงนี้เยอะมาก 1 ละสีสันไม่สู้เท่า 2 ความละเอียดมันไม่สู้ เวลาคุณจะบันทึกหน้าจอหรือว่าจะ stream หน้าจอออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ HD ถ้าเป็น creator หรือว่าคนที่เล่นเกมแล้วบันทึกหน้าจอลง Facebook อย่างนั้นอะได้ไม่ต้อง worry มาก แต่ถ้าคุณไปทำคอนเทนต์ลง YouTube ลง Twitch หรือไปลงแพลตฟอร์มอื่นที่มันดูความละเอียดสูงๆได้ต้องมา iPhone 13 หรือ iPhone 12 เท่านั้น เพราะ iPhone 11 มันเวลามัน crop จอหรือว่าอะไรเงี้ยมันสู้ iPhone 13 ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาแบบ feeling การเล่นจริงๆนะ ผมแอบชอบ iPhone 11 มากกว่าหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าเวลาผมเล่นเกม pubg กับไอ้แบงค์อะครับ iPhone 11 เนี่ยมันจะมีระยะให้เราแบบวางอุ้งมือได้เยอะกว่านึกออกไหมแล้วก็แบบตรงเนี้ยคือคุณไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะหลุดขอบง่ายอะแต่พอเป็น iPhone 13อะมันจะแบบมันจะชิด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 กันไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วเวลาเราวางอุ้งมือด้วยแบบความที่มันเป็นเครื่องเหลี่ยมๆอะผมรู้สึกว่าผมชอบ feeling การนาบมือกับ iPhone 11 มากกว่าอันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะอันนี้สำหรับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าถามไอ้แบงค์เนี่ยไอ้แบงค์ก็คงชอบ 13 มากกว่า ก็แล้วแต่ความชอบคนครับแล้วแต่ความชอบคน ความแรงเดี๋ยวขอเล่าความแรงก่อนแล้วกันเดี๋ยวนึกภาพไม่ออกว่ามันแรงต่างกันแค่ไหนนะครับความแรงของ iPhone 11 เนี่ยสมมติเราไปรัน AnTuTu Benchmark เนี่ยครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 603,000 iPhone 13 เนี่ยเวลาเราไปรัน AnTuTu เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 750,000 ห่างกันอยู่แค่ประมาณ 100,000 อ่ะกลมๆให้เลย 100,000 ต่างกันไหมต่างกันพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยอันนี้คือคะแนน AnTuTu สูงสุดนะครับของ iPhone 13 แล้วก็ iPhone 11 นะครับ iPhone 11 เนี่ยสูงสุดที่ได้คือ 613,000 ส่วน iPhone 13 ได้สูงสุดไปอยู่ที่ 755,000 ห่างกันอยู่ที่ประมาณสัก150,000แล้วกันกลมๆให้ แล้วก็เราแบบ benchmark ไปอีกรอบหนึ่งให้แบบ performance มัน drop ลงไปเวลาเครื่องมันร้อนอะไรเงี้ย iPhone 11 เนี่ยจะได้ไปอยู่ที่ประมาณ 587,000 นะครับก็คือลดลงมาพอสมควรนะประมาณ 2-3 หมื่นนะครับส่วน iPhone 13 ก็จะลดลงมาเหลือประมาณ 718,000 ก็ลดลงมาจากเดิมประมาณ 40,000 เหมือนกันอ่ะนี่คือคะแนน AnTuTu แบบคร่าวๆ ให้มองแบบมองภาพคร่าวๆออกว่าคะแนนความแรงเนี่ยมันห่างกันแค่ไหน แต่ว่าใช้งานจริงยังไงก็ไม่ได้เอามาใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเล่นลื่นก็คือลื่นไม่ลื่นก็คือไม่ลื่น RoV PUBG Call of Duty Genshin Impact หรือว่าเกมอย่าง Call of Duty อะไรเงี้ยครับมันเล่นลื่นด้วยกันทั้งคู่จบสั้นๆ เพราะทั้ง 2 ตัวแรงและจอเป็นแค่ 60 เฮิร์ตซ์คุณสามารถเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปได้ทั้งคู่ แล้วก็เวลาเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปเนี่ย iPhone สีมันจะสวยมากนะครับเสียงมันจะชัดมาก ถ้าเล่นเกมระดับพื้นๆอย่าง RoV PUBG Call of Duty พวกนี้ครับผมให้เหม่อๆกันเต็ม 10 ด้วยกันทั้งคู่ไม่รู้จะติอะไรนะครับคือมันลื่นเล่นยังไงก็ลื่น แล้วก็เวลาเราไปเล่นผ่าน Wi-Fi หรือว่าผ่าน 4G อะครับทั้ง 2 ตัวนี้แบตเตอรี่ลดน้อยมากนะครับคือแทบจะเท่ากันเลยดีกว่า iPhone 13 เนี่ยเวลาเราเล่นผ่าน Wi-Fi หรือว่าผ่าน 4G นะครับ1ชั่วโมงเนี่ยถ้าเป็นเกมเบาๆอย่าง RoV อะไรพวกนี้นะจะลดไป 1 ชั่วโมงจะลดไปประมาณสัก 14-15% ส่วน iPhone 11 เนี่ย1ชั่วโมงจะลดไปประมาณสัก 15-16% ห่างกันอยู่นิดนึงนะครับดังนั้นเล่นได้แบบ4ตา5ตารัวๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเกมระดับสูงอย่างเช่น Genshin Impact เท่าๆกันเลยครับ iPhone 13 เนี่ยเล่น Genshin Impact 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปประมาณสัก 24% ส่วน iPhone 11 เนี่ย1ชั่วโมงลดไปประมาณสัก 27-28% แต่ต้องเล่าไว้ก่อนว่า iPhone 11 เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเปิดแสงสว่างหน้าจอสุดเมื่อไหร่เนี่ยแบตมันจะไหลกว่านี้นะครับเพราะจอ IPS เนี่ยที่ iPhone 13 เนี่ยผมเปิดแสง 80% เนี่ยแบตก็ยังไม่กินมากนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างเนาะว่าแบบเฮ้ยมันมีข้อแตกต่างอยู่นี้นิดหน่อยแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าถามผมนะเล่นเกมเบาๆอย่าง rov pubg พวกเนี้ยไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะมันจะไปต่างเยอะๆก็คือในเกม Genshin หรือว่าเกมที่มันระดับสูงเวอร์ๆหรือว่าการเล่นเกมไปบันทึกหน้าจอไปอะไรเงี้ย iPhone 13 แบตเตอรี่จะลดน้อยกว่าทีนี้ iPhone 11 มันเล่นได้แค่ 4G iPhone 13 เนี่ยมันเล่นผ่าน 5G ได้เกมหลายๆเกมเนี่ยอย่างเช่น pubg เงี้ยเวลามันมีอัปเดต patch เข้ามาใหม่ครึ่งกิกอย่างเงี้ยเวลาเราไปกินข้าวกลางวันต้องกดอัปเดตเกม iPhone 11 มันจะแพ้ iPhone 13 ตรงนี้ครับคือ iPhone 11 มันจะหงุดหงิดตอนที่แบบเราใช้งาน 4G ในแบบพื้นที่ที่แบบ 4G มันน้อยๆ 10-20 เมกอะไรเงี้ยแต่ iPhone 13 มันวิ่งกับเลน 5G พอ 5G เนี่ย speed มันมา 1,000 ละอาจจะตกมาที่เราสัก 400-500 แป๊บเดียว 5 นาทีคุณก็ได้เล่นเกมละแต่ iPhone 11 ไม่ได้ หรือว่าเกมบางเกมที่ต้องการแบบ speed ในการเล่นเยอะๆ อย่างเช่นคุณอาจจะเล่นไปแล้วก็ stream ไปพร้อมกันเลยในตัวเดียวกันอะไรเงี้ย iPhone 13 ก็สามารถจะทำได้ iPhone 11 มันทำไม่ได้ หรือว่าบางทีเราแบบเฮ้ยเพื่อนไปเจอข้างนอกแบบชวนเล่นเกมแล้วเกมยังไม่ได้ดาวน์โหลดหรือว่าแบบเกมมาใหม่อะไรเงี้ย iPhone 11 จะใช้เวลาในการดาวน์โหลดสมมุตินะ 10 นาที iPhone 13 เนี่ยใช้เวลาในการดาวน์โหลดแค่ประมาณ 1 นาทีเท่านั้นหรือ 2 นาทีเท่านั้นเพราะ speed มันเร็วกว่าเป็น 10 เท่าเลยนะครับในการใช้งาน 4G กับ 5G นะแล้วก็ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสเอาไปเล่นเกมผ่าน 5G กับ iPhone 13 มาแล้วนะครับเทียบกับ iPhone 12 แล้วเนี่ยดีกว่าเดิมเยอะเกมอย่าง pubg อ่ะผมเอาไปเล่น pubg กับแบงค์มานะครับ pubg เนี่ยเล่นไป 1 ชั่วโมงผ่าน 5G นะครับความร้อนขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ได้เยอะมากนะถ้าเทียบกับ iPhone 12 นะแบตเตอรี่ลดไปประมาณแบบ 28% น่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้ iPhone 12 เนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยจะลดไปประมาณแบบ 30-35% เลยตัวนี้ดีกว่าเดิมเยอะดังนั้นสำหรับผมนะคุณสามารถจะเอาไปเล่นเกมผ่าน 5G ได้แบบจริงๆจังๆแล้วไม่เหมือนกับ iPhone 12 ดังนั้นจะมีข้อได้เปรียบกว่า iPhone 11 อยู่ตรงนี้นะครับสรุปคะแนนในเรื่องของการเล่นเกมผมให้ไม่รู้สิคือมันก็ลื่นด้วยกันทั้งคู่อะกับราคาที่ห่างกัน 10,000 อันนี้คุณตัดสินใจเองแล้วกันเนาะผมให้ 10 10 ด้วยกันทั้งคู่โอเคไหมอันนี้แล้วแต่บอกไม่ได้แต่ว่าแน่นอนครับถ้าเกิดคุณเพิ่มเงินได้ 10,000 บาท iPhone 13 มันดีกว่าอยู่แล้วดีกว่าเกือบจะทุกด้านยกเว้นด้าน refresh rate หน้าจอที่ให้มาแค่ 60 เท่ากันจบนะครับสุดท้ายคือเรื่องของแบตเตอรี่ fast charge การนำทางความร้อนนะครับเป็นอย่างไรบ้างเรื่องพวกนี้เนี่ยจริงแล้วผมมองว่ามันใกล้ๆกันไม่ได้หนีห่างจากกันมากอย่างเช่น iPhone 13 อย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นสมัย iPhone 12 เราก็คงแนะนำเนาะว่าเอ้ยปิดเถอะปิด 5G เหอะใช้งาน Wi-Fi กับ 4G แล้วกันไม่งั้นแบตมันไหลแต่ว่า iPhone 13 เนี่ยผมลองแล้วนะครับใส่ 5G 2 ซิมคุณเห็นไหมผมใส่ 5G 2 ซิมอยู่ ใส่ 5G 2 ซิมนะครับพาไปต่างจังหวัดเปิด 5G ตลอดทางหรือต่อให้เรานอนหลับอะไรเงี้ยผมก็ปิด sleep ไว้ตื่นมาแบตก็ไม่ลดนะครับผมรู้สึกว่าเขาทำการบ้านเรื่องของ 5G มาได้ดีขึ้นจนเราสามารถใช้งานได้เหมือนกับ 4G เลยในปัจจุบันนี้แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพจะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้ผมให้ตรงเนี้ยได้เปรียบกว่า Wi-Fi นะครับ iPhone 11 กับ iPhone 13 เนี่ยให้ Wi-Fi แบบเดียวกันคือ Wi-Fi 6 นะครับ speed ใกล้เคียงกัน Bluetooth เวอร์ชันเดียวกันคือ 5.0 นะครับมีชิป Ultra Wideband มาให้เหมือนกันทั้งคู่เรื่องของ Fast Charge นะครับผมให้พอๆกันนะครับประมาณสัก 80% ใน 1 ชั่วโมงประมาณนี้นะเท่ากันแต่ว่าตัว MagSafe iPhone 13 จะมีมาให้อันนี้แล้วแต่ว่าคุณได้ใช้งานหรือเปล่าผมได้ใช้นี่ผมมีตัว MagSafe ของผมอยู่นะครับ iPhone 13 เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยปึ้งมันจะดูดติดแบบนี้เลย แล้วคุณก็ไปชาร์จกับอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นโต๊ะทำงาน จะเป็นที่นอนอะไรเงี้ยก็ได้ ผมเป็นคนที่ติด wireless charge อยู่แล้วผมก็เลยชอบ แต่ถามว่า wireless charge ใน iPhone 11 แย่ไหมโมเลยครับไม่ได้แย่ เร็วติดง่าย แล้วก็เวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าเป็น Android บางรุ่นที่มันจอใหญ่ๆอะครับ เวลาเราเปิดนำทางแล้วก็ตั้ง wireless charge เนี่ย แบตมันจะคงที่ไม่ค่อยเพิ่ม หรือบางทีอาจจะแอบลดด้วยซ้ำแต่ iPhone 11 กับ iPhone 13 เนี่ยวางไว้บนคอนโซลรถยังไงแบตก็ขึ้น สรุปแล้ว iPhone 11 กับ iPhone 13 มันแตกต่างกันเยอะไหมมันมีทั้งส่วนที่มันแตกต่างกันเยอะ และส่วนที่มันไม่ได้แตกต่างกันเยอะ ส่วนที่มันแตกต่างกันเยอะเนี่ยหลักๆจะเป็นเรื่องของกล้องที่อีกระดับหนึ่งแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าธงของคุณคืออยากจะได้มือถือที่เป็น gen ใหม่ และกล้องดีกว่า iPhone 11 ที่เราใช้อยู่คุณจัด 13 ได้เลยครับ คุณไม่ผิดหวังแน่นอนทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอ แต่ต้องถามตัวเองก่อนนะว่าคุณใช้งานเลนส์หลักกับ Ultra Wide จริงๆไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการซื้อไปเพื่อเล่นโซเชียลให้ลื่นขึ้น มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น คุณต้องการให้แบบแบตมันอึดขึ้น 11 จริงๆ มันก็อึดอยู่แล้ว ถ้าใช้งานแสงสว่างหน้าจอแค่ 50% นะ อึดพอๆกันเลย คุณลองดูเองแล้วกันนะว่ากับราคาที่คุณจ่ายไปคุณ happy หรือเปล่า หรือว่าคุณอยากจะดู iPhone 13 กับ iPhone 12 vs กันก็คอมเมนต์ขอมาข้างล่างนี้เดี๋ยวผมทำให้โอเคไหมหรืออยากจะดู 3 ตัวพร้อมกันเลยก็ได้โอเคเดี๋ยวทำให้นะครับแต่ว่าอาจจะนานนิดนึง <laughs> เพราะต้องไปทดสอบจริงมาก่อนนะครับใช้งานมาเป็นยังไงก็จะมาเล่าอย่างนั้นกันนะครับประมาณนี้แล้วกันใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Tump Yung นะครับขอแล้วครับกดติดตามหน่อยแล้วกันนะครับจะได้ครบ 500,000 subscribe สักทีหนึ่งผมจะได้นอนตาหลับ <laughs> แล้วก็ใครอยากจะดูรีวิวเต็มนะครับของ iPhone 13 หรือ iPhone 11 ในปี 2021 นะผมทำไว้ให้แล้วสามารถกดเข้าไปดูได้ในช่อง gu zap นะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ หรืออยากจะดู unbox แกะกล่องของทั้งคู่นี้ผมทำไว้ให้แล้วนะครับทั้งช่อง Tump Yung แล้วก็ช่อง gu zap นะเดี๋ยวขึ้นมาให้นี่นะครับเจอใหม่ในคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้นะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับเย้ <laughs>